ทีนี้มาดูทางด้านของรองนายกรัฐมนตรีเอกนิติกันบ้างค่ะคุณผู้ฟังคะในเรื่องของเศรษฐกิจไทยล่าสุดนี้เนี่ยทางด้านของรองนายกบอกว่าพ้น ICU เป็นการที่การเป็นคนป่วยแห่งเอเชียนะคะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเศรษฐกิจของไทยเราเนี่ยเหมือนกับเป็นคนป่วยของ เอ่อเป็นคนป่วยอยู่นะคะอยู่ในวิกฤตแบบ ไอ โอ ไอ ซี ยู เลยนะคะซึ่งต้องบอกว่า เป็นคนป่วยของเอเชียเลยก็ว่าได้นะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยพ้นแล้วค่ะคุณผู้ฟังคะพ้นจากการเป็นคนป่วยและอย่างเป็นทางการแล้วด้วยโดยเป็นผลจากการดำเนินนโยบาย Quick Big Win นะคะที่เน้นการกระตุ้นระยะสั้นแต่ส่งผลต่อเนื่องในระยะยาวของรัฐบาลในชุดนี้นั่นเองค่ะซึ่งนายเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้เปิดเผยนะคะว่าสถานการณ์เศรษฐกิจไทยล่าสุดนี้ภายหลังสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสภาพัฒน์ค่ะได้ประกาศตัวเลขผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศหรือ จี ดี พี นะคะประจำไตรมาสที่สี่ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่พบว่ามีการขยายตัวถึง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงกว่าที่กระทรวงการคลังเคยคาดการไว้ที่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ สะท้อนให้เห็นว่าเศรษฐกิจไทยของเราได้หลุดพ้นจากสภาวะติดลมหรือว่าการเป็นคนป่วยแห่งเอเชียแล้วอย่างเป็นทางการค่ะโดยเป็นผลจากการดำเนินนโยบาย Quick Big Win ที่เน้นการกระตุ้นระยะสั้นแต่ส่งผลต่อเนื่องในระยะยาวของรัฐบาลชุดนี้ ตัวตัวเลขนี้เนี่ยก็สะท้อนว่ามีมาตรการ Big Quick Big Win นะคะที่เราเนี่ยเน้นกระตุ้นระยะสั้นแต่ให้ผลระยะยาวและก็กระจายตัวนั้นได้ผลจริงนะคะวันนี้เนี่ยเราได้เห็นแล้วว่าเศรษฐกิจไทยของเราพ้นจากการล่มอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็ดีกว่าที่ทุกคนได้คาดการไว้อีกด้วยนะคะฉะนั้นเนี่ยเราก็ขอให้ ชื่นใจกันได้เลยเนาะว่าเศรษฐกิจไทยของเราตอนนี้ดีขึ้นมามากแล้วนะคะซึ่งก็ท่านรองนายกรัฐมนตรีก็ได้ออกมานะคะแจ้งชี้แจงให้ได้ทราบกันเนาะพี่น้องเราก็จะได้สบายใจในเรื่องของเศรษฐกิจนั่นเองนะคะ